ทีนี้มาดูภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นจีนกันบ้างค่ะ เราเกริ่นไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้นรายการนะคะว่ามีมาตรการในการพยุงตลาดรวมถึงทางคุณสีจิ้นผิงเองก็มีการเตรียมจะคุยกับทางกลต.เอง รอบนี้เองมีมาตรการอะไรเข้ามาพยุง จะสร้างความเชื่อมั่นได้จริงหรือไม่ส่งผลอย่างไรต่อในแง่การลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะ เราไปร่วมพูดคุยกันกับทางคุณมทินาวัชรวราทร CFA ค่ะ ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.กสิกรไทยค่ะ คุณมทินาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอ็มคะ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์นสวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าหุ้นจีนเนี่ยอาจจะกระตุกขึ้นมาให้หลายคนในใจชื้นขึ้นบ้างนะคะกับฮ่องกงเราเชื่อได้แค่ไหนกับรอบนี้คะ
คือทางบลจ.กสิกรไทยเนี่ยเรามองว่ามาตรการต่างๆที่กลต.จีนประกาศออกมาเนี่ยนะคะก็เป็นความพยายามที่ทำให้ตลาดหุ้นเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะช่วยให้ตลาดหุ้นเนี่ยหยุดปรับตัวลงเนาะซึ่งเอ็มคิดว่าเป็นสิ่งที่เร่งด่วนค่ะแล้วเพราะว่าตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวลงมา3ปีติดต่อกันแล้วนะคะแต่เรามองว่ามาตรการเนี้ยก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ย
ค่ะ
downside เริ่มจำกัดแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นสามารถฟื้นได้เล็กน้อยแต่ว่าตอบคำถามคุณเฟิร์นก็คือว่าน่าจะเป็นการฟื้นแบบชั่วคราวมากกว่าที่จะเป็นการปรับตัวขึ้นเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะเรามองว่าในระยะยาวเนี่ยเวลาที่ตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นจะต้องประกอบไปด้วยทั้งผลประกอบการทั้งกำไรแล้วก็ PE sentiment ของนักลงทุนแล้วก็แน่นอนต้องมีพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง support นะคะแต่ว่าของจีนเนี่ยทาง PE แล้วก็ sentiment เนี่ยเอ็มคิดว่าอาจจะยังอ่อนแออยู่นะคะเอ็มคิดว่า PE เนี่ยถ้าจะฟื้นได้เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนักลงทุนต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายอย่างมีนัยสำคัญเราต้องการเห็น policy consistency คือความแน่นอนและก็ความสม่ำเสมอในการทำนโยบายใช่ไหมคะคือถ้าจะผ่อนคลายก็ผ่อนคลาย ถ้าจะผ่อนคลายแล้วกลับมาเข้มงวดเนี่ยนักลงทุนจะเริ่มกังวลนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการเห็น policy consistency แล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยชอบสิ่งที่คาดเดาได้ถ้าคาดเดาไม่ได้ก็จะยากเกี่ยวต่อสภาพแวดล้อมการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยบลจ.กสิกรไทยเนี่ยคือเราก็มองว่าตลาดหุ้นจีนจะเริ่ม stabilize ก็คือเริ่มมีเสถียรภาพนะคะหยุดปรับตัวลงนะคะถ้าเราเห็นมาตรการเหล่านี้ออกมาอย่างสม่ำเสมอแต่ระยะยาวเนี่ยโครงสร้างของเศรษฐกิจจีนโครงสร้างของประชากรจีนเอ็มคิดว่า เปลี่ยนไปมากพอสมควรเลยนะในช่วง3ปีที่ผ่านมาเรื่อง over investment over supply ในตลาดบ้านนะคะภาคอสังหาเอ็มคิดว่ายังต้องใช้เวลาในการปรับ business model ของประเทศนะคะนอกจากนี้เนี่ยภาคอสังหาเราก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวในด้าน demand ในด้านความต้องการอย่างมีนัยสำคัญนะคะผิดจากในอดีตที่เราเห็นว่าราคาบ้านของจีนมันจะเป็น cycle ค่ะคุณเฟิร์นแบบมี downturn แล้วก็
ค่ะ
upturn แต่ในคราวนี้เนี่ย upturn เนี่ยเราคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นในเร็วๆในปีนี้ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้มีการประเมินอย่างไร เพราะว่าคุณสีจิ้นผิงก็คือลงมาเองเลยในการจะคุยกับทางกลต.เรามองว่ามันน่าจะมีนโยบายอะไรออกมาบ้างคะในมุมของ KAsset ค่ะ
ค่ะ คือเราก็มองว่าจีนเนี่ยมีความพยายามนะคะน้องเมย์ในการออกนโยบายที่ผ่อนคลายมากขึ้น ตั้งแต่เราเห็นตัวดอกเบี้ย
ค่ะ
Triple R ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการลดมากกว่าที่ตลาดคาดนะคะ แล้วก็จากการที่เราเห็นกลต.ที่มีการแถลงด่วนเมื่อวันอาทิตย์นะคะ
อืม
ออกการควบคุมการห้ามขายนะคะในวันจันทร์ ห้ามทำตัว swap ต่างๆนะคะ total return swap ก็คือตัว swap ที่อ้างอิงดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยมันมีทั้งขา long ขา short ก็คือห้าม short สั่งโบรกเกอร์ที่มีสำนักงานในฮ่องกงห้ามขายหุ้นผ่าน Stock Connect นะคะห้าม hedge fund ทำ long short ก็คือไม่อยากให้ขายเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นตอนเอ็มคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เอ็มเห็นมาตรการเนี่ยห้ามขายหุ้นเอ็มก็ค่อนข้างตกใจนะเอ็มกลัวว่าจะมี panic sell นะคะแต่ว่าพอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยคือมีข่าวออกมาว่าเริ่มหารือกับกลตในการที่จะมีนโยบายในการพยุงตลาดหุ้นเนี่ยเอ็มก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ lift up sentiment ได้ค่อนข้างดี แต่ว่ายังไม่ได้มี concrete plan ยังไม่ได้มีข่าว
ค่ะ
confirm ว่าเขาคุยกันหรือว่ามีความชัดเจนใดๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเอ็มอยากพอยเนี้ยสำคัญก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมามีข่าวว่าเขาอยากจะใช้เงิน2ล้านล้านหยวนก็คือประมาณ 3% ของตัว A share market cap เข้าพยุงหุ้นไอตัว2ล้านล้านหยวนเนี่ยก็เป็นข่าวออกมาเป็นข่าวลือแต่ว่ายังไม่ได้มีการ confirm ใดๆเลยนะคะ นอกจากนี้ตัวที่ผ่านมาเราก็ได้ยินตัว national team ใช่ไหมคะเข้าซื้อหุ้นนะคะซึ่ง national team เนี่ย พอข่าวออกมาเนี่ยตลาดหุ้นก็ขึ้นแล้วพอข่าวซาตลาดหุ้นก็ลงใช่ไหมคะแต่ว่า ความเป็นจริงก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย national team เนี่ยซื้อหุ้นประมาณแค่70ล้านหยวนก็คือคิดเป็นแค่ 0.3% ของมูลค่าตลาดทั้งหมดของ A share เอ็มคิดว่าการที่จะ stabilize ตลาดหุ้นน่ะต้องใช้มากกว่านั้นต้องใช้เงินมากกว่านั้นอย่างเช่นเทียบกับตอนปี
อืม
2015 เนี่ยตอนนั้นทางการจีนเข้าซื้อหุ้นคือ 6% ของมูลค่าตลาด A share นะคะตอนนี้แค่ 0.3 เพราะฉะนั้นเอ็มคิดว่ามันยังต้องใช้ fund flow ใช้พลังใช้ เงินอีกเยอะในการ lift up sentiment ค่ะ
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 แล้วถ้าดูภาพใหญ่ในแง่ของเศรษฐกิจล่ะคะคุณเอมองว่าอย่างหลายสำนักก็มองว่าปีนี้จีนไม่น่าถึง 5% แล้วสำหรับการเติบโตนะคะปัญหาหนี้ปัญหารัฐบาลท้องถิ่นก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์ยังไม่จบเรามองว่าอะไรจะ lift up เศรษฐกิจจีนได้บ้างถ้ามองถึงเฉพาะปีนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ก็เป็นคำถามที่ดีมากอะไรที่จะ lift up ใช่ไหมคะคือเอ็มคิดว่าหลักๆมันคือภาคอสังหาคุณเฟิร์นแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลกลางเขาก็สั่งให้รัฐบาลท้องถิ่นเข้ามา
อืม
support ตลาดอสังหานะคะภายในท้องถิ่นใน area ของเขานะซึ่งเป็นคำสั่งตรงเลยว่ารัฐบาลกลางแบบว่าเอ้ยรัฐบาลท้องถิ่นคุณต้องไปดู โครงการหรือว่าบริษัทอสังหาที่คุณดูแลอยู่ว่าห้ามล้มนะคะแล้วเขาก็บอกว่าหลายๆเมืองในจีนเนี่ยอันนี้เป็นข่าวดีก็คือว่าเป็นการยกเลิกข้อจำกัดในการซื้อบ้านทั้งหมดเลยแต่ก่อนเราจะชอบบอกว่าhouse is not for speculation ใช่ไหมคะ house is for living not for speculation ตอนนี้เปลี่ยนละก็คือยกเลิกข้อจำกัดในการซื้อบ้านทั้งหมดแล้วจัดให้มี white list นะคะสำหรับ property developer เนี่ยผู้รับเหมาหรือว่าพวกบริษัทอสังหาใช่ไหมคะ White list คืออะไร White list คือ list ของ property developer ที่ทำให้สถาบันการเงินสามารถปล่อยเงินกู้เพิ่มได้ ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจะบอกธนาคารว่าอย่าปล่อยใช่ไหมคะเป็นการจำกัดการเพิ่มหนี้การก่อหนี้แต่ตอนนี้เขาบอกว่าปล่อยได้แล้วเอ็มคิดว่าจุดนี้เป็นจุดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จากเดิมที่พยายามที่จะ ควบคุมการ speculation ควบคุมการเก็งกำไรนะคะ ในคราวนี้ก็พวกภาคอสังหาเนี่ยก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ค่อนข้างกลับทิศนะคะ จากเดิมที่คุมเข้มก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้ก็เลยทำให้บริษัทที่เคยผิดนัดชำระหนี้คุณเฟิร์นอย่างเช่น Country Garden สุนัข China Greenland ใช่ไหมคะเขาก็เหมือนกับได้รับความช่วยเหลือของจากรัฐบาลท้องถิ่นในแง่ที่ว่าธนาคารเนี่ยสามารถปล่อยกู้ได้แล้วนะ บริษัทเหล่านี้สามารถไปกู้ยืมได้แล้ว ไปขอสินเชื่อ เพื่อเอามาพยุงเพื่อเอามาต่อลมหายใจ เพื่อเอามาทำให้โครงการสำเร็จนะคะ โครงการสร้างเสร็จนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเขาดูแลในฝั่ง supply แต่ว่าในฝั่ง demand เนี้ยยังคงไม่ได้ฟื้น เอ็มคิดว่ายังต้องใช้เวลาคุณเฟิร์นเพราะฉะนั้น overall ภาพทั้งหมดก็คือเอ็มคิดว่าระยะยาวยังเอ็มยังค่อนข้างเป็นห่วงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจระยะยาวยังน่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าในมุมของการลงทุนค่ะโอเค downside จำกัดอาจจะมีการหยุดลงชั่วคราวขอคำแนะนำในการลงทุนในฝั่งของตลาดทุนจีนค่ะ
ได้เลยเอ็มคิดว่าสิ่งที่ต้องจับตามองนะคะทางเคสเราก็จับตามอง2เรื่องในช่วงนี้ก็คือว่าเดือนมีนาน้องเมย์จะมี National People Congress นะคะซึ่งเขาก็จะประกาศเป้า GDP เนี่ยแหละว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะซึ่งเอ็มคิดว่าตลาดไม่ได้คาดหวังสูงมากนักนะคะก็คือ
ค่ะ
expectation ค่อนข้าง align นะคะ2ก็คือตัวเลข
<chuckles>
housing ค่ะตัวเลขการขายบ้านซื้อบ้านราคาบ้านนะคะดูว่ามาตรการทั้งหมดที่เมื่อกี้เอ็มพูดมาเนี่ยจะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถ lift up sentiment ได้ไหมจะสามารถทำให้ยอดขายบ้านดีขึ้นหรือเปล่าดูว่ามาตรการต่างๆที่รัฐบาลเขาช่วยเนี่ยบอกว่าให้มีการปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นสามารถซื้อบ้านได้แล้วนะจะทำให้ยอดขายบ้านเพิ่มขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะทั้งหมดเนี้ยในแง่ของการลงทุนนะเอ็มคิดว่าตอนนี้ valuation ของ MSCI China อยู่ที่ 8 เท่านะคะ CSI 300 ก็คือตลาด A share เนี่ยอยู่ที่ 9.1 เท่าถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตแล้วก็เท่าๆกับตอนปี 2015 ที่ PE ลงไปประมาณ 8 เท่า 8.2 เท่านะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นแน่นอนหุ้นจีนก็มีโอกาสที่จะเด้งมีโอกาสที่จะฟื้นตัวถ้าอย่างที่พูดไปว่านโยบายเริ่มมีเสถียรภาพเริ่มเห็นนโยบายความ consistency ก็คือความสม่ำเสมอความตั้งใจในการผ่อนคลายนะคะแต่ว่าถ้าจะให้เอ็มพิจารณาในแง่ของพื้นฐานเศรษฐกิจสภาพคล่อง fund flow sentiment เนี่ยเอ็มค่อนข้างกังวลเอ็มคิดว่ายังมีความเสี่ยงค่อนข้างมากแล้วก็จุดหนึ่งที่ เอ็มอยากจะ point out ก็คือว่า ตอนนี้เราเห็นว่าทางการจีนลดดอกเบี้ยใช่ไหมคะมีการลด
ค่ะ
Triple R แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนโยบายทางการเงินของจีนไม่ได้ผ่อนคลายนะคะ ตอนนี้ real yield คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของจีนเนี่ยสูงกว่าฝั่งอเมริกาด้วยซ้ำในขณะที่เศรษฐกิจเนี่ยอ่อนแอกว่าฝั่งอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะ real yield สูงก็คือแปลว่า financial condition ภายในประเทศยังคงตึงตัว ไม่ได้สามารถกู้ยืมได้ง่าย ไม่ได้อยู่ในสภาวะการผ่อนคลาย ไม่ได้ง่ายกับการกู้ยืมนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยถ้าคำแนะนำในการลงทุนนะเอ็มคิดว่าเอ็มมองเห็นโอกาสในตลาดอื่นๆนะคะที่อาจจะสามารถทำกำไรได้ดีกว่าตลาดหุ้นจีนนะคะ
ค่ะ
ตลาดที่เอ็มพูดถึงบ่อยๆ ก็คือตลาดอเมริกา tech อเมริกา อินเดีย แล้วก็เวียดนามนะคะ เอ็มก็พิจารณาทั้ง ROE fundamental ของประเทศเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนักลงทุนเนาะเอ็มก็คิดว่าน่าจะเอาเวลาแล้วก็เอาเงินไปโฟกัสในตลาดที่มีปลาเยอะๆ มี ROE สูงๆ
ค่ะ
มีความสามารถในการทำกำไรเยอะๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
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 มีคนถามเคไชน่ามาค่ะคุณเอมแฟนรายการบอกว่ามีอยู่ทำยังไงดีคะ
ค่ะ คือคำแนะนำที่เคเซให้ออกไปก็คือพยายามค่อยๆ ลดสัดส่วนลงมานะคะ
อืม
อีกคำแนะนำหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่อยากจะมี exposure กับจีนอยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับเสียดายในแง่ valuation ว่ามันค่อนข้างถูกนะ เอ็มก็แนะนำให้ลองแบ่งสัดส่วนไปหากองเอเชียอื่นๆ ที่เขามีอินเดีย มีเกาหลีใต้ ไต้หวันที่ได้รับประโยชน์จาก semiconductor upturn ในรอบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีเวียดนามเอ็มคิดว่ายังมีกองแบบนี้อยู่ เช่น K Asia นะคะ ก็เป็นการลดความเสี่ยง เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยค่ะ แล้วก็เอเชียก็ยังมี valuation ที่ไม่แพงเกินไป ก็เหมาะสำหรับคนที่ยังอยากมี
อืม
exposure ในจีนอะเนาะ แล้วก็อยากได้รับ valuation ที่ถูกๆของเอเชียนะคะ แล้วก็เราเน้นให้นักลงทุนกระจายความเสี่ยงมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะทิ้งท้ายสั้นๆนะคุณเอมคือวันนี้ประชุมกนง.นัดแรกของปีนะคะเราประเมินยังไงกันบ้างคะ
อืม
ค่ะ ก็ทางอบจ.กสิกรไทยเนี่ยมองว่ายังไม่ลดดอกเบี้ยค่ะน้องเมย์คือถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะต่ำกว่าเป้าไปมาก แต่ว่าตัวเงินเฟ้อตัว core inflation เนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะ ก็อย่างที่แบงก์ชาติเคยพูดว่าเขามี 3 เป้าหมายเนาะทั้ง growth ทั้ง financial stability แล้วก็เงินเฟ้อนะคะ เราก็มองว่าจริงๆเนี่ยแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยหลังเฟดก็เป็นไปได้ว่าพอเราคาดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเดือน 5 เดือน 6 เนี่ยเราก็มองว่าแบงก์ชาติอาจจะไปลดดอกเบี้ยหลังจากนั้นหรือว่าแถวๆนั้น แต่ว่าในครั้งนี้อยาก เราคาดว่าน่าจะยังไม่ได้ลดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณเอมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเอมนะคะมทินาวัชระวราธรนะคะจากทางด้านบลจ.กสิกรไทยก็ชัดเจนนะคะว่าเป็นการกระตุกขึ้นมานะคะสำหรับตลาดหุ้นจีนฮ่องกงสั้นๆนะคะระยะยาวยังไม่เห็นภาพของโครงสร้างที่เปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวประชากรที่เริ่มสูงวัยอสังหาริมทรัพย์ที่
ค่ะ อืม
supply เริ่มแก้และแต่ demand ยังไม่มาหรือแม้แต่รัฐบาลท้องถิ่นเองนะคะแล้วก็ภาพของเรื่องการปรับโมเดลประเทศนะคะว่าจะโตไปยังไงต่อดังนั้นดูเหมือนว่าหุ้นจีนก็แม้จะถูกแต่ว่าบลจ.กสิกรไทยบอกไปหา
ค่ะ
ปลาในตลาดใหม่ดีกว่าไหม US Tech ไหมอินเดียไหมอาจจะน่าสนใจมากกว่าส่วนใครมีอยู่กระจายไปเอเชียอื่นก็น่าจะสนใจดีกว่าที่จะโฟกัสจีนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะทีนี้ ค่ะทีนี้คุณเอ็มให้ตั้งข้อสังเกตก็คือตัว Real Yield ของจีนนี่สูงกว่าสหรัฐเยอะเลยนะคะทั้งที่ถ้าเปรียบเทียบเศรษฐกิจกันคือสหรัฐโตกว่ามากเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่านโยบายที่มันผ่อนคลายจริงๆมันยังไม่ผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของการกู้เงินมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอสังหาริมทรัพย์ในตอนนี้ก็ถือว่า
อืม อืม
oversupply ไปมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตามกันนะคะว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้จะไปยังไงจะมีมาตรการกระตุ้นที่มาเรียกความเชื่อมั่นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วท้ายที่สุดก็จะกลับมาที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า sentiment สำคัญความชัดเจนสำคัญแล้วก็ทิศทางที่จะโตต่อก็สำคัญด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ